นิวตี้ V4 พี่ชอบเสียงเราเวลาแบบว่า ทำเสียงเด็กอะแต่บางทีอะเราอะทำเยอะเกินไปพี่ว่าเราพี่ก็เป็นห่วงเราเหมือนกันกลัวว่าเสียงเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอยู่ในบ้านเนี่ย แล้วพี่เพิ่งจะมารู้เหมือนกันว่า เราอะชอบพี่พี่ก็จะบอกว่าพี่อะขอบคุณจริงๆ ในความรักที่ น้องอะมีให้พี่ขอเป็นกำลังใจให้ละกัน นะ ให้ตั้งใจทำให้เต็มที่ แล้วก็สู้ต่อไปกับทุกๆวีคนะ น้องรัก
แม่ที่แท้ความรักที่หนุ่มออฟมีให้ก็ไม่เกินพี่ชายและน้องสาวที่ห่วงใยกันเสมอนะครับ นิวตี้เองก็คงแอบปลื้มในความน่ารักของผู้ชายคนนี้แบบไม่รู้ตัวนะครับจึงได้นำเรื่องนี้มาแอบถามเพื่อนๆแต่ก็โดนเพื่อนๆแอบแซวครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเราชอบจริงไหมล่ะ เออชอบจริงไหมล่ะ ชอบจริงแล้วจะแปลกอะไรถ้าเราจะบอก แล้วถ้าคิดว่าชอบไม่จริงอะ หนูว่าเก่งหนูว่าเก่งรู้ป่ะชอบแล้วก็กล้าบอก จริงเป็นคนเก่ง เป็นคนจริง
ขี้เกียจหรอ ทำไมถึงแอนรู้คนเดียวหรอนิวตี้ เรารู้แล้ว
เจ๊คิดว่าหนูไปบอกคนอื่นคุยกับคนอื่นแต่หนูไม่ได้คุยกับเจ๊มากกว่าเจ๊ก็เลยไม่ถาม
หนูไม่เคยคิดจะบอกใครเลย
ดีใจค่ะที่คุณสมบัติของตุ๊กแกเป็นเรื่องที่น่ากลัวซึ่งน่าเกลียดซึ่งฉันก็เกลียด
เชียร์ครับเชียร์ครับ
เชียร์ครับ
เอาไปแล้วมา
ไม่เกี่ยว ยังไงคะยังไงคะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยนึกไม่ออก
ไหนก็รักกันแบบพี่น้องแล้วนะครับนิวตี้ก็เลยไปถามคำถามที่ตัวเองอยากรู้ครับและเพื่อนๆต่างก็รอตอบคำถามเรื่องสเปคสาวๆของหนุ่มออฟอยู่นะครับแต่จะใช่คนที่คาดเดากันไว้หรือเปล่าหลายคนแอบลุ้นเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
ทำเสียงไม่ขึ้นไม่ขึ้นอายอาย In love in love
จิ๊บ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 
แต่จะมีบ้างไหมคนขี้สงสารก็มารักฉัน
เหมือนที่หนูคิดเหรอ
ไม่ใช่แค่คนข้างนอกลุ้นนะ
ว่า
ก็เห็นแล้วยังน่ารักเลย
มีหางเลย คนอะไร
ไม่เอาไปล้างจานแล้วเหรอ
ไม่ล้างแล้ว
ในบ้านเนี่ยมีสาวอยู่7 คน7 คน นึกเอาเองชอบใครมากที่สุดใครตรงสเปคใครที่แบบว่า จะใช่ จะใช่คนที่เรา คนที่พวกเราเชียร์หรือเปล่า
ต้องเลือกใช่ไหมครับ ต้องเลือกใช่ไหมครับผู้หญิงทั้งหมด
อาจจะไม่ชอบที่สุด
7 คนใช่ไหมครับ
สักหนึ่งคนค่ะ อย่าแกล้งกันนะคะ
ครับ คนที่ผมชอบที่สุดก็คือ แฮปปี้ครับ
ใครนะใครนะใครนะ
แฮปปี้ครับ
คำตอบของออฟคงทำให้หลายๆคนโล่งอกนะครับเพราะความผูกพันระหว่างมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบไหนก็ตามนะครับก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีครับคุณผู้ชมแต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับกับความรู้สึกดีๆที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแต่หนุ่มออฟเองก็ดันออกไปซะก่อนตอนนี้คงต้องรอดูกันต่อไปครับว่านิวตี้จะสามารถส่งสารรักผ่านหน้าจอให้กับออฟในรูปแบบไหนนะครับร่วมจับตามองกันให้ดีครับคุณผู้ชมครับ หนุ่มออฟเป็นนักล่าฝันคนที่ 5 ที่ต้องลากกระเป๋าออกจากบ้าน True AF6 ไปนะครับซานิสังขารไม่ให้แต่ใจรัก นักล่าฝันแอบซุ่มปิดบังทีเด็ด
ไม่รอดหรอก
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
ทับครูให้ได้
อาการน่าเป็นห่วง
ไม่เคยจะบ่น
ไม่เคยจะ
ให้พี่แอนเลยไม่เคย
จะบ่น
อะไรอะไร
อะไรอะไร
แล้วก็สะกิดเงี้ยแต่ฉันยังจะขอลองสักที
ทรงผมอินเทรนด์สไตล์สาวน้อย 18 Darling สถิตินักล่าฝันกับ 7 สัปดาห์สุดหฤหัน
V6 ครับ 4 ครับ 3 คนนี้คือผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดของสัปดาห์นี้ครับ
กับการเกาะติดทุกสถานการณ์ของนักล่าฝันที่หลงเหลือในบ้านเพียงแค่ 7 คนเท่านั้น ผมเชื่อว่าน้องๆแต่ละคนเกิดอาการเศร้าและก็เหงานะครับเมื่อต้องเห็นเพื่อนๆออกจากบ้านไปทีละคน2คนแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับเพื่อโจทย์เพลงสัปดาห์นี้กับการ battle ครับ ซานิสังขารไม่ให้แต่ใจรัก
ลีลาโลกา ลีลาโลกา
V5 V9
ดูอย่างสาวซานิสิครับหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องมีเพื่อนออกจากบ้านไปเธอเองก็ออกอาการเศร้าซึมเห็นได้อย่างชัดเจนคุณผู้ชมครับ แต่พอมาสัปดาห์นี้เองนะครับเธอก็ดูเข้มแข็งขึ้นแม้ว่าเพื่อนที่สนิทใกล้ชิดอย่างออฟต้องเดินออกจากบ้านไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังใจสำคัญจากแม่ที่ฝากเอาไว้เมื่อครั้งเข้าบ้านมาหรือว่าอาจจะเป็นคำพูดของออฟที่อยากให้เธอเข้มแข็งอย่าเครียดจนเกินไปครับ
ทำให้ดีไม่ต้องกังวลอะไรหรอกลูกสบายๆ รู้ไหม เออ ให้สดใส เหมือนวิกแรกเลยนะลูกนะ
ดูในบ้านหนูตลกปะ
<laughs> ตลกแต่พักหลังไม่ค่อยตลกอะลูกพักหลังเหมือนเครียดเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแม่ดูก็แม่ก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะแล้วไม่ต้องกังวลอะไร พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วง
ซานิ ไม่ต้องเครียดเลยพูดจริงไม่ต้องเครียดเลยห้ามเครียดโดยเด็ดขาดคนที่ออกมาข้างนอกตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ ซานิทุกคนจริงๆ อยากให้ซานิสู้ต่อไปเราอยากให้รีแลกซ์สบายๆแล้วก็มีความสุขอยู่ในบ้านอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย สู้ๆเป็นกำลังใจให้
เมื่อได้กำลังใจที่ดีนะครับก็เลยทำให้ซานิวันนี้ดูสนุกสนานจนเกินเหตุทั้งร้องทั้งเต้นจนลืมไปคุณผู้ชมครับว่าขาตัวเองเนี่ยมันเจ็บอยู่ฮะ
สายตา จนแนมมา หวาน จินตลามา น่ากลัวแตงโมแตงโมแตงโม ทำไมทำอย่างนี้แตงโมลูกโตๆรสหวานรับประทานถูกอกถูกใจ
อาการเจ็บขาของซานิดูจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับดูแล้วน่าจะหายก่อนวันคอนเสิร์ตเสาร์นี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าซานิได้พยาบาลที่ดีอย่างสาวแอนและสาวนิวตี้ที่คอยปฐมพยาบาลดูแลอย่างดีครับ
ต้องปั่นจักรยาน เดี๋ยวไม่บวมต้องเดินเลยนี่
เออ
มันต้องเดิน หนามยอกต้องหนามบ่ง
เดี๋ยวเจ็บนะ
ทรงผมอินเทรนด์สไตล์สาวน้อย 18 Darling ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาคุณผู้ชมลองสังเกตกันดูนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าหนึ่งสาวน้อยในแก๊ง 18 Darling อย่างน้องกุญแจซอนนะครับเธอออกจะอินเทรนด์ในเรื่องของทรงผมซะเหลือเกินคุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือแม้แต่อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตครับ ยิ่งทรงผมล่าสุดบนเวทีคอนเสิร์ตวันเสาร์ที่คุณแจซอนใส่วิกครับจำได้ไหมครับที่เป็นทรงสั้นมีหน้าม้าเต๋อครับไอตอนแรกผมเข้าใจว่าไอหน้าม้าที่เราเห็นเนี่ยมันคือวิกนะครับเอ๊ะแต่มองไปมองมาไอ้หน้าม้าเต๋อที่คิดว่าวิกเนี่ยมันกลายเป็นผมจริงคุณผู้ชมครับ
ไม่บอกกับเราอ่ะ พอมากเลย